ศาสนาพุทธเนี่ย จะเจริญรุ่งเรือง ก็อยู่ที่พุทธบริษัท ศาสนาพุทธ จะล่มสลายเสื่อมไปจากโลกนี้หมดไปจากโลกนี้ ก็อยู่ที่พุทธบริษัท แต่ถ้าเรายังเป็นกันอยู่แบบนี้ ให้ทานอยู่ รักษาศีลอยู่ สวดมนต์ทำวัดอยู่ ฟังธรรมอยู่เจริญสมาธิภาวนาอยู่มีจิตใจงดงามช่วยเหลือหยิบยื่นแบ่งปันมีเมตตาต่อกัน ศาสนาพุทธก็ยังคงอยู่ คำว่าคงอยู่หรือว่าเสื่อมไปนี่มันอยู่ที่ใจเรา ตัวศาสนานั้นไม่เสื่อมไม่มีเสื่อมแล้วก็จะไม่เสื่อมเพราะเสื่อมไม่เป็นสัจจะความจริงเสื่อมไม่ได้ทุกเหตุให้เกิดทุกข์ความดับลงแห่งทุกข์ทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ แม้พระพุทธเจ้าไม่เกิดขึ้นเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าเขาไปพบความจริงนำมาบอกมาสอน เมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ยังจริงอยู่เหมือนเดิม ต่อให้อีกล้านปีโลกแหลกสลายเกิดขึ้นมาแล้วแตกสลายไปอีกล้านโลกโลกสัจจะความจริงอันนี้ก็เป็นของเขาอยู่อย่างนี้ เรามาอาศัยโลกชั่วคู่ชั่วยาม ถ้าผู้พอมีปัญญาก็พยายามเก็บเกี่ยวสัมภารธรรมเก็บกรรมบุญกุศล ยกจิตวิญญาณของตนเองให้สูงกว่าอำนาจของกิเลสตัณหาให้มันได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้